ประเด็นถัดมาค่ะ จะเป็น เรื่องของการจัด เวทีปราศัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทยนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร อีกสองเวทีนะคะหลังจากที่เราได้มีเวที แรกไปแล้วนะคะที่เขตมีนบุรีนะคะและได้รับการตอบรับอย่างดีจากพี่น้องประชาชนค่ะ การจัดเวทีปราศัยใหญ่ครั้งต่อไปนะคะก็จะมีขึ้น ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะคะที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะในพื้นที่วงเวียนใหญ่ ฝั่งธนบุรีนะคะ และเวที ถัดไปนะคะจะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่บริเวณลานคนเมืองนะคะในย่านเสาชิงช้าค่ะ โดย ในส่วนของ แนวคิดในการ จัดเวทีปราศัย ดังกล่าวนอกจากจะเพื่อเปิดโปงพฤติกรรมของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ในการที่ แต่งเรื่องมาบิดเบือนข้อเท็จจริงทางการเมืองเพื่อที่จะ ทำให้ประชาชนนะคะเข้าใจ ผิดในรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยแล้วนะคะ เวที นี้นะคะซึ่งทางพรรคเพื่อไทยจะใช้ชื่อว่า พรรคเพื่อไทยพบประชาชนก็จะเป็นเวที สำหรับการสื่อสารให้พ่อแม่พี่น้องให้พี่น้องประชาชนได้ทราบความคืบหน้าในการบริหารประเทศและผลักดันนโยบาย สิบหก ข้อของรัฐบาลด้วยนะคะ ในส่วนของเวทีใหญ่ที่ วงเวียนใหญ่นั้นนะคะ ในการปราศัยนั้นนะคะก็จะนำโดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รองนายกรัฐมนตรี นายณัฐวุฒิใสเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายจตุพรพรหมพันธ์อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย นายอดิศรเพียงเกตรองประธานโซน กรุงธนบุรีและนายสุธรรมแสงประทุมนะคะ ซึ่งท่านก็ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่รองประธานโซนกรุงธนบุรี เช่นกันนะคะ ซึ่ง ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะคะนอกจากจะมีการตั้งเวทีปราศัย แล้วนะคะจะยังมีพิธีเปิดศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยประจำโซนกรุงธนบุรีหรือพื้นที่ฝั่งธนด้วยนะคะ โดยจะใช้สถานที่ ศูนย์อำนวยการเลือกตั้งของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีย่านบางบอนนะคะเป็นพื้นที่เป็นศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยในพื้นที่ฝั่งธนค่ะ สำหรับประเด็นต่างๆนะคะที่จะเป็นไฮไลท์ ของ การจัดเวทีในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะคะก็คงจะมีการชี้แจง นอกจากในเรื่องของนโยบายของรัฐบาลแล้วก็จะมีการชี้แจงประเด็นข้อสงสัยทางการเมืองนะคะโดยเฉพาะประเด็นที่นายสุเทพเทือกสุบรรณนะคะได้แต่งเรื่อง บิดเบือนนะคะว่าพรรคเพื่อไทยได้มีการทาบทามพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลนะคะรวมทั้งจะมีการเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกนะคะที่มีรายละเอียดมากกว่า สิ่งที่ปรากฏเป็นข่าวอยู่ตามหน้าหนังสือพิมพ์ในประเด็นการเมืองต่างๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นปม การ โอนเงิน ห้าร้อยกว่าล้านนะคะเข้าบัญชีของบุคคลใกล้ชิดของนักการเมืองใหญ่ นะคะรวมถึง เรื่องอื่นๆนะคะก็อยากจะฝากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนะคะที่สนใจเข้าร่วมรับฟังการปราศัยของพรรคด้วยค่ะ